สวัสดีจ้า วันนี้มีแนวทางฮานอยของวันที่สิบห้ามาฝากนะจ๊ะ ก่อนอื่นเราไปดูของวันที่สิบสี่ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานให้ไปดูตัวรูดตัวเจาะของเราก่อนเนาะสามกับสี่นะคะสี่มาที่เฉพาะกิจสี่มาที่กาชาดนะคะ แล้วก็มาสี่มาที่ปกติเนาะ ส่วนสามไม่มาเลยเนาะเมื่อวานนี้นี่มา เด่นมาที่เลขสี่ กับเลขสองนะส่วนมากนะเมื่อวานนี้นะคะ มาดูตัวเจาะของเราตัวเจาะของเราหลุดนะคะไม่มาเนาะ ให้สามแปดมาสามเจ็ดแปดนะคะส่วนตัวกันของเรานะคะตัวกันของเรามาที่สี่ห้าห้าสี่ถ้าใครตัดเล่นได้ห้าสี่ตัวนี้นะได้ที่เลข กาชาดนะคะกาชาดล่างนะ ส่วนสองสี่นะคะสองสี่ตัวนี้นะคะจะมาที่ปกติเนาะ อ่าปกติ บนนะคะ อ่าสามสองสี่มาสี่สองสี่นะคะเมื่อวานนี้นะคะก็ อ่าเมื่อวานนี้ตัวเจาะของเราหลุดเนาะก็ อ่าวันนี้มาตามดูว่าตัวเจาะของเราจะเข้าไหมนะคะปกติถ้าหลุดนะวันนี้ก็น่าจะเข้านะคะก็ ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะได้คู่ไหนไปเป็นแนวทางไปดูกันเลยจ้ามาจ้ามาดูแนวทาง ของวันที่สิบห้านะจ๊ะ สิบห้าเดือนสิบหกแปดนะคะ เป็นฮานอยรวม นะ เอ่อวันนี้นะคะฮานอยรวมของเราก็ตั้งแต่เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติมาเลยนะคะทุกคน เป็นฮานอยเอ่อเป็น ให้รูดเออให้รูดอ่ะ วันนี้ ตัว เขียนใหม่ให้รูด นะคะวันนี้ให้รูดที่ หกและก็เลขเจ็ดนะคะ วันนี้ตัวเด่นของเรานะคะ เด่นของเราจะจับเป็น เลขชุดเดียวนะคะวันนี้ ก็คือ หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะคะ ให้ลองที่ ตัวรองของเรานะคะ หกห้า หกห้าหกเก้า แล้วก็ เจ็ดสาม วันนี้ให้แบบนี้นะคะ ส่วน ตัวกันนะคะ ตัวกันก็คือ หก แปดเจ็ด นะคะ หนึ่งเจ็ดเก้านะคะ สองเจ็ดห้า โอเคนะคะ อย่าลืมตัดเล่นนะคะถ้าใครชอบนะคะ ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะส่วนมีเข้ามีหลุดเนาะ ให้ไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะวันนี้เขียนผิดเขียนถูกต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนพยายามคัดเต็มที่ตัวที่เด่นมานะคะส่วนมากเลขเด่นของเราก็จะไม่ค่อยหลุดนะคะ วันนี้ก็เน้นล่างแล้วกันนะคะแต่ถ้าใครชอบบนก็ไปนะคะวันนี้เอาสูตรสิบล่างลงให้นะคะ ก็วันนี้ก็ มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะแต่ว่ามันเป็นเป็นชื่อสูตรของมันเป็นสูตรสิบล่างเนาะ ก็แล้วแต่คนทุกคนจะพิจารณานะคะใครชอบตัวรูดก็ไปรูดนะคะใครชอบแค่สองหน่วยก็คือพิเศษปกติพิจารณาสองหน่วยนี้นะคะ ก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยหลุดเนาะถ้าใครไป อชอบตัวเจาะก็ไปตัวเจาะนะคะวันนี้นะคะถ้าใครไปตัวกันก็อย่าลืมตัดเล่นนะคะวันนี้นะอย่างน้อยเข้าหนึ่งชุดหนึ่งคู่นะคะหนึ่งชุดหนึ่งคู่นะคะน่าจะเข้าหนึ่งชุดหนึ่งคู่แน่นอนนะวันนี้เนาะ เพราะว่าในสิบสองชุดของเราอย่างน้อยมันจะมาหนึ่งชุดอยู่แล้วนะคะแต่จะมา หน่วยไหนนั้นไม่สามารถการันตีได้นะคะว่าจะมาหน่วยไหนได้นะคะ แต่ความน่าจะเป็นของมันก็คืออ่าไม่แน่อาจจะมาตัวกันนะคะเพราะว่าชุด ถึงบอกว่าสิบสองชุดไม่สามารถตัดออกได้ก็คือจะจับเป็นสามตัวให้ฉะนั้นมันก็มาหนึ่งชุดอยู่แล้วนะคะถ้าใครดวงดีโชคดียังไงก็จับชุดถูกแน่นอนนะคะ ก็ไม่สามารถตัดถ้าแม่หมอตัดออกนี่ตัดตัวกันออกนะเหลือแต่ตัว เจาะนะ ก็จะไม่เข้าเลยนะคะแต่ถ้า ตัวกันลงไปมีคนชอบเนี่ยเขานำไปตัดเล่นเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ที่เขาจะได้ โชคได้ทรัพย์กันไปนะคะ วันนี้นะคะคู่เลขที่เด่นและก็ เด่นมาในวันนี้นะคะ ก็คือคู่นี้นะคะคู่ที่เด่นมานะคะ อ่าใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะมันมีใน ทั้งหมดแหละชอบทั้งหมดนั่นแหละแต่มันเด่นมาคู่นี้แล้วก็ เอ่อ คู่นี้นะคะ เดี๋ยวดูดีๆก่อนนะคะ แล้วก็เด่นชุดนี้มานะคะทุกคนนะ เอ่อใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านเนาะในวันนี้นะคะก็ ขอให้ทุกคนนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยถ้าใครชอบนะคะแล้วก็ ขออวยพรให้ทุกคนนะคะรับโชครับทรัพย์เฮงๆปังๆกันในวันนี้นะคะโชคดีรับทรัพย์กันทุกคนนะคะได้มากได้น้อยขอให้ได้ตามบุญตามกุศลที่ทุกคนได้ทำมาวันนี้ขอให้โชคดีจ้าวันนี้กล่าวคำว่า ขอกล่าวคำว่าโชคดีและสวัสดีจ้า